เอ้ยแดดกำลังดีเหมาะกับการซักผ้า
แม่คะทำอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อแม่กำลังเก็บกวาดอื้อหมาอยู่ละสิ
อ๋อ มีอะไรอยู่ใช่ไหมคะ
เอองั้นน้องวีว่าช่วยแม่เก็บอื้อหมาได้ไหมล่ะ
รับทราบค่ะทหารป ห้า ปฏิบัติ อีขี้หมาไม่ชอบเลยอ่ะ
อะไรนะวีว่าพูดอะไรลูก
อ๋อแม่ค่ะเก่งที่หมาใช่ไหมคะสบายมากเลยค่ะ
อ่าอุปกรณ์สำหรับเก็บอื้อหมาค่ะ
ค่ะ อีขี้หมาเฮ้ยต้องมาเก็บอีก อิว ขอร้องพี่ขอโทษ
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
โอ้ยพักเหนื่อยก่อนเดี๋ยวหาดูอะไรแป๊บดูข่าวสักหน่อยดิทำงานบ้านนี่เหนื่อยเหนื่อย
แม่จ๋า
ว่าไงคะมีอะไรคะลูก
อืมแม่ซื้อตุ๊กตาแมวจังให้หนูหน่อยได้ไหมอ่ะตัวเก่าแม่ซื้อตั้งแต่อนุบาลหนึ่งนู่น
อืมใช่เหรอ
มันเก่าเกินไป แม่ซื้อตัวใหม่ให้หน่อยเนาะ
มันยังเล่นได้อยู่เลยนะตัวเก่าอ่ะฮะอืมไม่ได้หรอกตอนเนี้ยแม่ยุ่งอยู่งานบ้านแม่เต็มเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ก็ต้องถูบ้านต่อเนี่ยกวาดบ้านอีกโอ้ยไปไปไปเล่นตุ๊กตาบาร์บี้ก่อนไปเดี๋ยวแม่ดูดฝุ่นบ้านก่อนยังทำงานบ้านไม่เสร็จเลยเหนื่อยงานเยอะอืมอืมโอ้ยเสร็จสักทีดูดฝุ่นเหนื่อยจังเลยเดี๋ยวต้องไปซักผ้าอีกโอ้ยปวดเมื่อยตัวเมื่อยหลังไปหมดเลยเนี่ย
ฮะแม่ปวดไม่ตัวเหรองั้นเราไปนวดให้แม่ดีกว่าเผื่อแม่จะซื้อแมวจังให้
อืม
แม่แม่ปวดเมื่อยตัวเหรอคะเดี๋ยวหนูนวดให้แม่ไหมคะ
โอ้โหดีเลยลูกเนี่ยเดี๋ยวแม่ปวดแถวเนี้ยเยอะเลยโอ้ย
แม่ตรงนี้มีไหม ตอนนี้ดีไหมคะแม่
โอ้ดีดีเอานวดแรงๆหน่อย
สบายไหมคะ
ดีดีดีขึ้นเลยเบาเบาข้างนี้ด้วยเนี่ยลูกข้างนี้ก็ปวดโอ้ บีบแรงๆบีบดีๆ โอ้
สบายไหมคะแม่
โอ้ดีขึ้นเยอะเลยเนี่ย แต่คอแห้งแม่หิวน้ำจังเลยเนี่ยไม่ได้กินน้ำเลยดูดฝุ่นมาตั้งครึ่งชั่วโมงแล้วนะ
ฮะแม่หิวน้ำเหรอคะเดี๋ยวหนูไปเอาน้ำมาให้แม่กินนะคะ
ดีขึ้นสบายขึ้นเลย
แม่คะ มาแล้วค่ะน้ำ
โอเค ไหนดื่มซิ อ่าเย็นชื่นใจ
อืมแม่ดีขึ้นใช่ไหมคะ แม่หายเหนื่อยหรือยังคะ
เออหายเหนื่อยเลยเนี่ยดีเลย
อืม งั้นแม่อย่าลืมซื้อตุ๊กตาแมวจังให้หนูด้วยนะคะ
อ่าทำความดีหวังของเล่นนี่เองโอ้ ไปเลยไปเลยไปเล่นบาร์บี้ต่อเลยไปเลยแม่ไม่ว่างแม่มีงานเยอะ
ค่ะ
เดี๋ยวแม่ต้องไปซักผ้าอีกเนี่ย
ให้ชา
เอ้ยแดดกำลังดีเหมาะกับการซักผ้า
เฮ้ยแม่กำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
อ๋อแม่กำลังจะไปซักผ้าค่ะ
มีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ
อืมเอองั้นก็ดีเลยงั้นน้องวีว่าไปหยิบน้ำยาซักผ้าให้แม่หน่อยลูกตรงนู้นน่ะ
รับทราบค่ะทหารกองสามปฏิบัติชึ่งชึ่งชึ่งชะชะ
อืม อืม
ชะชะชะ ชึ่ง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 โอ้โห ทำไมมันถึงมีตั้งสามถุงนี่แล้วแม่ให้เรามาหยิบถุงไหนเนี่ย ฟ้าเขียวส้มส้มเขียวอืมสีเขียวละกันขจัดคราบและสิ่งสกปรกได้หมดจด แม่หนูหยิบมาแล้ว
ฮัลโหลค่ะอ๋อมาแล้วเหรอลูกฮัลโหลค่ะไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะอ่ะงั้นน้องวีว่าเทให้แม่หน่อยนะเทนิดเดียวนะลูกนะโอเค ค่ะค่ะฮัลโหลได้ค่ะได้
อู้ กลิ่นมะนาวหอมชื่นใจฟองก็เยอะเยอะ
อ่ะวีว่าเป็นไงบ้างลูก
นี่
อือหือทำไมมันกลิ่นมะนาวหึงเลยอ่ะน้ำยาซักผ้ากลิ่นใหม่เหรอหนูเอาถุงไหนมาแม่ดูหน่อย
อ๋อ นี่ไงคะ
วีว่านี่มันน้ำยาล้างจาน
อ้าวเหรอคะ แม่ทำอะไรอยู่คะ
อ๋อแม่กำลังตากผ้าค่ะ
มีอะไรหนูใช่ไหมคะ
อีกแล้วเหรอวีว่า
โอ้ยรอบนี้ไม่เหมือนรอบที่แล้วแน่นอนค่ะรับรองเลย
จริงนะแน่นะ อ่ะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเวลาตากอ่ะน้องวิว่าก็เนี่ยสลัดอย่างนี้นะลูกเดี๋ยวทำแบบสลัดแรงๆอย่างเงี้ยผ้ามันจะได้ไม่ยับแล้วก็ตากดีๆโอเค
ชึบ รับทราบค่ะทหารกองสี่ปฏิบัติชึ่งชึ่ง
อย่าให้พลาดนะอ่ะไปงั้นเดี๋ยวแม่เข้าไปให้ดูอะไรข้างในแป๊บนึง ดีๆนะ
ค่ะ แม่บอกว่าให้สะบัดผ้าแรงๆผ้าจะได้ไม่ยับ เฮ้ยผ้า แม่คะ ทำอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อแม่กำลังเก็บกวาดอื้อหมาอยู่ละสิ
อ๋อมีอะไรอยู่ใช่ไหมคะ
เออ งั้นน้องวีว่าช่วยแม่เก็บอื้อหมาได้ไหมล่ะ
รับทราบค่ะทหารป ห้า ปฏิบัติ อี ขี้หมาไม่ชอบเลยอ่ะ
อะไรนะวีว่าพูดอะไรลูก
อ๋อแม่ค่ะเก็บที่หมาใช่ไหมคะสบายมากเลยค่ะ
อ่าอุปกรณ์สำหรับเก็บอื้อหมาค่ะ
ค่ะ อี ขี้หมาเฮ้ยต้องมาเก็บอีก อิ๊ว
เป็นไงบ้างลูก
เออสบายมากเลยค่ะ โคโล พี่ขอโทษ อ๋อมีอะไรอยู่ใช่ไหมคะ
เออพี่วาว พี่วาว
ฮะฮะมีอะไร
โอ้ยเพราะว่าจะถามว่าพี่วาวเห็นไหมวันเนี้ยนะไม่ว่าแม่อะจะใช้อะไรวีว่านะก็ยอมทำทุกอย่างเอาอกเอาใจแม่เป็นพิเศษเลยไม่มีบ่นสักคำด้วย
เออ
แปลก
จริงเขาก็เห็นเหมือนกันปกติไม่เห็นจะเคยเป็นอย่างนี้เลย
ๆอืมใช่ไหม
แปลกจริงๆนะเนี่ย
ทำตัวน่าสงสัยนะเนี่ย
เฮ้ยอากาศร้อนจริงๆเลย
อุ๊ยแม่กลับมาแล้วซื้อของมาเยอะแยะเลยนะไปช่วยแม่ยกของดีกว่าเผื่อแม่จะซื้อเมลจังให้ แม่จ๋า
ว่าไงคะ
แม่ซื้อของมาเยอะแยะเลยอะเดี๋ยวหนูช่วยแม่ยกของนะคะ
จะไหวเหรอคะมันหนักนะ
อุ้ยไหวค่ะไปเร็วเร็วเร็ว
อ่าไหนไหนอ่าได้ได้อ่าลองดูนะอ่าไหวไหม อ่าไปค่อยๆไปอ่ะแต่ดีๆ เปิดประตูให้แม่หน่อย ไหวไหมลูกวีว่า
ไหวค่ะแม่สบายหายห่วง เออเออ
วีว่าเสียงอะไรลูก
ยังไหวค่ะแม่
เฮ้ย เรียนเสร็จสักที เออ เออ เมื่อยเมื่อย เนี่ยพี่วาวพอขึ้นม สี่ นะครูให้จดงานเยอะมากจดก็ไม่ทันถ้าเกิดมี ไอแพด ก็คงจะดีอ่ะ
เออใช่ว่ะมาอยู่มปลายเนี้ยจดเยอะมากเลยแล้วก็สมัยเนี้ยไม่มีใครเขาจดมือแบบนี้แล้วเขามีแต่จดใน ไอแพด กัน
ใช
นี่วาก็ลองไปขอให้แม่ซื้อมาให้ดิ
่
ไอแพด อ่ะจะได้จดงานด้วยก็อยากจะได้ไม่ต้องมาแย่งเขาด้วย
อืมก็จริงงั้นเราไปขอแม่ดีกว่า
อืมไปดิ
แม่
อ๋อว่าไงลูกเรียนเสร็จแล้วเหรอ
อ๋อใช่
เป็นไงเหนื่อยไหม
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อย
โหแม่วันนี้เรียนออนไลน์ใช่ไหมโจทย์เยอะมากพอแบบหนูขึ้นมปลายแล้วอ่ะครูสั่งงานก็เยอะโจทย์ก็เยอะหนูว่าเกือบโจทย์ไม่ทันแล้วเนี่ย
หรอ อืม
เนี่ยแม่หนูขึ้นมปลายแล้วอ่ะแม่ซื้อ ไอแพด ให้หนูได้ไหมอะนะ เนี่ยสมัยนี้ใช่ไหมแม่พอขึ้นมปลายแล้วครูเขาให้ชีตอ่ะเราก็จะได้เข้า ไอแพด ไม่ต้องปริ้นแล้วก็สะดวกจดง่ายเร็วด้วยแม่
ใช่แม่สมัยเนี้ยเขาใช้ ไอแพด จดงานกันหมดแล้วแล้วก็อย่างถ้าแม่ซื้อให้วาอีกเครื่องอ่ะวาจะได้ไม่ต้องมาแย่งกันหนูไงมี
ใช่
อ
คนละเครื่องไป
อันนี้จริง
ืมโอเค
เลย
ใช่
ได้ได้งั้นเดี๋ยวแม่ไปซื้อให้โอเคโอเค
โอ้ ยขอบคุณค่ะ
ไปแต่แล้วก็ตั้งใจเรียนกันล่ะ
โอเ
ได้
โอเค
ค
เลย
ขอบคุณนะคะ
อ่ะ ไปไปงั้นนะไป
งั้นเดี๋ยวหนูไปกินข้าวก่อน
อ่าโอเคแล้วก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนนะ
ค่ะ
หู พี่พี่ขอแม่ซื้อ ไอแพด ใหม่แม่ก็ซื้อให้เลยอ่ะอืมงั้นเราลองไปขอแม่ซื้อเมลจังอีกรอบดีกว่าเผื่อแม่จะใจอ่อนซื้อให้ แม่จ๋า แม่ซื้อตุ๊กตาเมลจังให้หนูหน่อยได้ไหม น้อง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 
อะไรอะไร แม่ยังไม่ว่าง งานงานบ้านอะไรแม่ยังเหลือเยอะแยะไปหมดเลยยังไม่ว่างไปไหน
โหอะไรอ่ะ ที่พี่มาขอแม่ซื้อ ไอแพด แม่ก็ซื้อให้เลยพี่พี่ไม่ต้องทำอะไรเฮ้ยแต่เราช่วยแม่ช่วยแม่ทำงานบ้านตั้งเยอะตั้งแแต่แม่ก็ไม่ซื้อแมวจังให้เลยอ่ะ แม่อ่ะรักแต่พี่ไม่รักหนูเลยอ่ะชอบแม่ลำเอียง เฮ้ยแม่อะอะไรอะไรก็ซื้อให้แต่พี่พี่ไม่เคยซื้อให้เราบ้างเลยอ่ะเกิดเป็นน้องนี่ช่างน่าสงสารจริงๆเลย
นี่วีว่ามันนั่งทำอะไรคนเดียวอยู่ตรงนี้เนี่ย
หนูก็มานั่งเศร้าตามภาษาคนไม่มีใครรัก
โอ
โอ้้
ย
ย
ไม่มีคนรักอะไรวีว่าคนอื่นนะเขาก็รักวีว่ากันหมดนั่นแหละ อ่ะนี่ของเล่นเอาไป
อะไรไม่เอาเหรอ
เอานี่ของเล่นเลยนะวีว่าเนี่ยแม่เพิ่งซื้อมาให้ถ้าวีว่าไม่เอานะพี่วาจะเอาแล้วนะ
อืมมันจะเป็นของพี่วาวานะ
นี่มันตุ๊กตาแมวจังที่หนูอยากได้นี่นะ
โอ้ ย โอ้ยอะไรเนี่ย
จะดูแลเธอให้ดีทุกวันคอยใส่ใจกันไม่ยอมไปไหนสุขทุกข์หรือไม่สบายผ่านวันร้ายๆไปด้วยกันขอบคุณความรักและความหวังดีอยู่ตรงนี้เคียงข้างฉันขอให้รักเราเป็นนิรันดร์โฮ รักกันนานๆนะเธอ